ดัง วาน ลัมยกเลิกสัญญากิเลน เปิดทางเซ็นเซเรโซ สื่อแดนเหงียนตีข่าวดัง วาน ลัม นายด่านทีมชาติเวียดนาม ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เพื่อเปิดทางย้ายร่วมทัพเซเรโซโอซาก้า เวียดนามเอ็กซ์เพรส สื่อชื่อดังของเวียดนาม รายงานว่าดัง วาน ลัม นายด่านดีกรีทีมชาติเวียดนาม ได้ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด เพื่อต้องการเซ็นสัญญาย้ายเซเรโซโอซาก้า ทีมดังในศึกเจลีกหนึ่งของญี่ปุ่น พร้อมได้บรรลุข้อตกลงการย้ายไปร่วมทัพเรียบร้อยแล้ว แต่ทว่ายังติดปัญหาเรื่องการเดินทางไปยังประเทศญี่ปุ่น เนื่องจากสถานการณ์โควิด โดยรายงานระบุว่า ปัจจุบันดัง วาน ลัม นายด่านทีมชาติเวียดนาม ยังมีสัญญาอยู่กับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด จนถึงเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสี่ แต่ด้วยการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด ทำให้ไทยลีกมีการปรับการแข่งขันลีกใหม่ ส่งผลให้ดัง วาน ลัม รวมถึงนักเตะทุกคนของกิเลนผยอง ได้มีการขยายสัญญาออกไป จนถึงเดือนพฤษภาคม สองห้าหกห้า จากเหตุผลดังกล่าว ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการย้ายทีมของนายด่านทีมชาติเวียดนาม ที่จะได้ย้ายไปร่วมทัพกับเซเรโซโอซาก้า ทำให้เขาจึงมีความจำเป็นต้องขอยกเลิกสัญญา เพื่อโอกาสย้ายไปร่วมทีมดังของเจลีกญี่ปุ่น ซึ่งจะทำให้เขาเป็นนักเตะเวียดนามคนที่สี่ที่มีโอกาสไปค้าแข่งกับทีมในเจลีก ต่อจากสามนักเตะของเวียดนามที่เคยไปค้าแข่งในเจลีก อย่างเลคองวิน คอนซาโดเลซัปโปโร เหงียนคองเฟือง โยโกฮาม่า เอฟซี และเหงียนกงฟุง มิโตะฮอลิฮอค สำหรับดัง วาน ลัม นายด่านลูกครึ่งเวียดนามรัสเซีย เริ่มต้นค้าแข่งกับสโมสรสปาร์ตักมอสโก และไดนาโมมอสโก สองทีมดังในลีกรัสเซีย ก่อนจะย้ายมาร่วมทัพกับฮองอันยาลายในปี สองพันสิบเอ็ด แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จมากนัก ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมไฮฟอง เอฟซี ในปี สองพันสิบห้า และทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ และก้าวขึ้นมาติดทีมชาติเวียดนามได้สำเร็จ ก่อนจะย้ายมาร่วมทีมกับ เอสซีจี เมืองทองยูไนเต็ด ในปี สองพันสิบเก้า